สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขมีเข้าไม่หลุดนะคะปะปนกันไปนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะอันนี้สูตรสองนะคะของแอดมินนะคะถ้าแอดมินจะทำวิธีนะคะ วิธีการบวกลบคูณหารนะเยอะนะคะแอดมินก็เลยตัดเป็นตัวเลขออกมาเนาะคลิปจะได้ไม่ต้องยาวมากเกินไปนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะสอง เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่สองกับเจ็ดนะคะ แล้วก็มาเจาะสองกันนะคะก็จะเป็น สองหนึ่ง สองเจ็ด สองศูนย์ สองเก้านะคะ สองเก้า สองหก ส่วนเด่นเจ็ดนะคะก็จะเป็น เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปดนะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะเป็น ห้าหก สามแปด ห้าสาม สามศูนย์ แปดหนึ่ง แล้วก็จะเป็น หนึ่งศูนย์นะคะ เบิ้ลนะคะก็จะเป็น ศูนย์ศูนย์หกหก ตัวที่แอดชอบนะคะก็จะเป็นสองหนึ่ง สองศูนย์ เจ็ดสาม ห้าหกห้าเก้านะคะแล้วก็จะเป็น สามศูนย์นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า